สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับ เพจ naenoi วันนี้เราจะมาทำการถ่ายทอดสด Facebook Live เรื่องการ ใช้ EditText กันนะครับ เราจะมาใช้ EditText กัน EditText คืออะไร EditText ในตัว Android ก็คือช่องที่สามารถใช้กรอกข้อความได้ ซึ่ง ช่องนี้ ก็จะสามารถใช้กรอกข้อความใช้รับข้อความส่งค่าเข้าไปใน ตัว Text View บ้าง Layout หน้าจอบ้างได้นะครับ ในตัว EditText ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบทเรียนกันเลยนะครับ จากเมื่อวานถ้าใครยังไม่ทันในส่วนของ Android ให้กลับไปดูในส่วนของที่เป็น คลิปที่เป็นตัว ทำตัวสร้าง ในส่วนของ การสร้างปุ่มกันนะครับ การสร้างปุ่มคลิก เดี๋ยวตอนนี้รอหน้าจอมาอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวหน้าจอกำลังมา อาจจะมีดีเลย์บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้าจอของตัว Android Studio นะครับ เราจะมาสร้างโปรเจกต์กัน อันนี้ขอสร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ เข้าไปที่ไฟล์ เมนูไฟล์ แล้วก็ New Project โอเค My Application ขอตั้งเป็น My EditText My Input ดีกว่า My Input Application Input Application นะครับ โดเมนใช้ที่เดิม อันนี้ไม่มีอะไรครับ กด next ไป กด next ไปอีกนะครับ โอเค layout เราจะใช้ layout ขอนี้ โอเค ใช้เป็น empty เหมือนเดิมนะครับ ขอ layout ที่เป็นมาตรฐานดีกว่า โอเค เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่กำลังดูอยู่ โอเค เราจะมาอยู่ที่หน้าจอการเขียนโปรแกรม โปรเจกต์เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของ Layout กัน ปกติ Layout ที่เราได้มาสิ่งที่มันจะมีมาพร้อม Layout ก็คือ ตัวในส่วนของ Text View ที่มากับ Layout นะครับ หน้าจอ มีคำว่า Hello World มาตลอดเลย สวัสดีชาวโลก ขอเปลี่ยน text นะครับเป็น Hello my input โอเค Hello my input คราวนี้ในเรื่องนี้เราจะใช้ text view นะครับโทษทีครับ EditText เข้ามาเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตลาก text view ขึ้นไปข้างบน ลากขึ้นไปบนสุด แล้วก็จัดให้เต็มหน้าจอนะครับ โดยเข้าไปที่ layout width แล้วก็เป็น match constraint โอเค เต็มหน้าจอ คราวนี้ขออนุญาตเอา text นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ EditText ก็คือคลิกที่ text คลิกที่ text นะครับ แล้วก็ลากลงมาตัวทีมเtext นะครับ แล้วเราจะใช้ตัว PlainText ตัวนี้นะครับ PlainText ลากลงมาครับ โอเค ลากลงมาจะมีช่อง name มาด้วย จะมีขึ้นคำว่า name นะครับ default ตัวนี้ให้เต็มหน้าจอเหมือนกันนะครับ เป็น match constraint คลิกขวาตั้งค่า center หน่อยครับ horizontal โอเค และก็เป็น vertical โอเค อยู่ตรงกลางเลื่อนมาตรงกลางนี้ข้อความจะมาโชว์ตรงข้างบนนะครับ อันนี้ลองกดรันดูก่อนครับ ก่อนรันเราก็ต้องรันตัวโปรแกรม Nox ไว้ก่อนนะครับ เพื่อรันแอปพลิเคชัน ตอนนี้มีคนดูประมาณ 400 คนนะครับ โอ้ 400 คนเยอะมากเลยนะครับ 400 หรือว่า 4 คนนะครับ วันนี้เราไม่ได้แจ้งแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ แจ้งช้าไปนิดนึงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคกำลังรันโปรแกรมนอกขึ้นมานะครับ โอเค โปรแกรม Nox มาอย่าง กำลังนะครับ โปรแกรม Nox กำลังรันขึ้นนะครับตอนนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีใครเข้ามาชม โอเค 3,000 คนแล้วนะครับ ตอนนี้ดีใจมากเลยนะครับ มีคนชม 3,000 คนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดรูป My Heart ก็ได้นะครับ กดรูป My Heart กดรูปรอยยิ้ม smile ก็ได้นะครับ หรือว่าว้าวก็ได้นะครับ แต่อย่ากดตรงสติกเกอร์ 2 ตัวท้ายนะครับ จะเป็นเศร้าๆนิดนึง Nox run ขึ้นแล้วครับ ทดสอบรันโดยคลิกปุ่มสีเขียว เราจะเห็นตัวหน้าจอที่เป็น Select Development Target Type ยังไม่ขึ้นนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง โอเค กด Restart ปิด Nox แล้วก็ Restart ใหม่ บางทีตัวโปรแกรม Nox เองจะยังไม่เชื่อมกับตัว Android Studio นะครับ ระหว่างตัว Run Nox ขึ้นมาเรานำ Button นะครับ มาวางที่หน้าจอก่อน Button ตัวไหนตัวนี้นะครับ โอเค Button มานะครับ โอเค Button มาแล้ว ปล่อย Button ให้เต็มหน้าจอนะครับ โดยคลิกที่ Layout Width แล้วก็ Match เอา Match Content เต็มไหม ไม่เต็ม นะครับ โอเค Center หน่อยสิ โอเค ปุ่มนี้ปุ่ม Text in Button เราจะเป็นปุ่ม Add นะครับ Button เราใช้ในการ add ค่าขึ้นไป เมื่อกรอกช่องที่ข้อความเราจะ add ค่าลงไปใน Text View ข้างบน พิมพ์ว่า add โอเค add data นะครับ add data โอเค data ตรงนี้ โอเค run Nox ขึ้นมาก่อนครับ โอเค Nox ขึ้นมาแล้ว โปรแกรมเห็น Nox ยัง เห็นแล้วนะครับ เป็น Samsung โอเค กดโอเคครับ ทดสอบดูหน้าจอก่อนนะครับตอนนี้ ขึ้นยังครับ โอเค Gradle กำลัง build นะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง บิวนานเหมือนกันนะ Install APK ละมาแล้วครับ มาแล้ว 3 2 1 โอเค หน้าจอมาแล้ว หน้าจอที่เราเห็นเราก็จะเห็นช่องกรอกนะครับ กรอกข้อความ สามารถกรอกข้อความได้ เมื่อเรากรอกข้อความเข้าไป แล้วกด add data ตรงนี้ข้อมูลจะขึ้นไปโชว์ข้างบนนะครับ โชว์ที่ช่อง text view ข้างบน โอเค มาต่อกันครับ กลับไปเขียนโค้ดเลยนะครับ คราวนี้ กลับไปที่ main activity.java เขียนโค้ดตรงใต้คำสั่ง set content view โอเค ตอนแรกทำอะไรก่อนครับ ประกาศเรียกใช้ text view ก่อนครับ text view text view เท่ากับ text view find view by id r id text view โอเค ตัวนี้ประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวแรกที่เป็น text view ตัวที่ 2 เป็นตัว EditText ครับ EditText EditText เท่ากับ EditText คือช่องที่กรอกข้อความได้นะครับ ถ้า text view จะกรอกข้อความไม่ได้ครับ EditText find view by id r id EditText โอเค ได้ 2 ตัวแล้ว ตัวที่ 3 คือ โอเค ซูมอีกนิดหนึ่งนี่ครับ ตัวแรกคือ text view นะครับ text view ตัวที่ 2 คือ EditText ตัวที่ 3 คือปุ่มครับ button button เท่ากับ button find view by id r id button โอเค เรียกใช้เหตุการณ์ที่เป็นคลิกนะครับของ button button set on click listener new o สั่งคลิกสั่งให้สร้างเหตุการณ์ขึ้นออโต้นะครับ โอเค เราจะได้เหตุการณ์การคลิกขึ้นมา เดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหตุการณ์แรกคือคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ โอเคหนึ่งทำอะไรครับหนึ่ง get EditText text data 2 set data to text view ครับ โอเค2นะครับไม่ใช่3พิมพ์ไปก่อน โอเค อันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไม่มีผลกับตัวโปรแกรม เป็นแค่หมายเหตุตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวก่อนครับ get text EditText นะครับ ก็คือประกาศตัวแปร string ไว้ก่อน my input เท่ากับค่าว่าง จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราไม่ใส่ my input เท่ากับ EditText get text to string เอาให้ครบชุดนะครับ to string ด้วย นี่คือคำสั่งในการ get EditText มานะครับ คราวนี้เราจะเอา input text ไปใส่ text view นะครับ ก็คือ text view set text เท่ากับ my input โอเค เรียบร้อยครับ ตัวในรอบหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกปุ่ม button เราจะมาดึงค่าช่องที่เขากรอกข้อความ ว่าคน user เนี่ยกรอกข้อความอะไรลงไป หลังจากกรอกเสร็จเราก็เอาข้อความนี้ ใส่ค่าลงไปใน text view เพื่อแสดงออกมา โอเค กลับมาตรง layout นิดนึง ขอเปลี่ยนสีช่องกรอกข้อความหน่อยนะครับ อาจจะไม่ชัดมาก Text view อยู่ไหนเนาะ text view text view text size พวกผิด text size เป็น text color ด้วยกันนะ เปลี่ยนสี text เลยค่ะ ให้สีเข้มๆจะชัด เอาเป็นสีไหนดีครับ สีไหนดี เขียวเลยเนาะ โอเค Holo Green Dark เลยครับ กดโอเคไปเลย ปึ๊บ จะเป็นสีเขียวแล้ว ลองกดรันดูครับ รันเลยครับ ถ้าพร้อมก็รัน เราเป็นวัยรุ่นเราต้องรัน หากเรายังไหว เราก็ต้องรัน ตอนนี้ตัว Android Studio กำลัง compile นะครับกำลัง compile ตัวโปรแกรม ขึ้นมาแล้ว โอเค ช่องกรอกช่องเดิมคืออะไรครับ Hello my input เราจะมาลองกรอกดูนะครับ กรอกชื่อเว็บไซต์นะครับ โอเค เจ๋งครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งปล่อยค่าว่างได้ไหมครับ โอเค เคลียร์ค่าว่างได้ด้วยครับ My เราจะมาคุยกันครับ Hello My name is Android application กดแท็บปุ๊บ Enter ลงหนึ่งโอเค สุดยอดครับ สวยงาม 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 How do you do โอเค ภาษาไทยได้หรือเปล่าครับ ยังไม่แน่ใจนะครับ กินอะไรดีวันนี้หนอ โอเค ออกด้วยครับ ส้มตำ เมื่อกี้จะส้นนะครับ ส้มตำ ปู ปลาร้า เผ็ดเผ็ด จ้า โอเค กินส้มตำ เรากินส้มตำกัน ราตรีสวัสดิ์ เขียนถูกหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ สวัสดิ์ต้องมีตัวนี้หรือเปล่า โอเค เจ๋งครับ เจ๋ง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  เร็วเร็ว โอเค นะครับ ก็กลับมาอธิบายสรุป ขอสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนที่เราเห็นก็คือ 1 เรามี text view ตัวหนึ่ง 2 เรามี EditText ซึ่ง EditText ก็มีมากมายที่เราเลือก นี่ครับ text view plain นี่ครับ มี plain text password ก็มีนะครับ email phone phone คือเบอร์โทรศัพท์ เลขรหัสไปรษณีย์ multi line text ได้หลายช่องเป็นช่องกรอกหลายข้อความ time ที่เป็นเวลา date เป็นวันที่วันที่ number ตัวเลขต่างๆ auto complete พวกที่เป็นขึ้นให้อัตโนมัติขึ้นข้อความเหมือนหินเหมือนคำใบ้ให้ตัวมัน multi auto complete check text view พวกนี้ก็มีตัวใหม่มาเยอะนะครับ ให้ลองศึกษากันดู ไปลองต่อยอดกันดูนะครับ โอเค วันนี้ก็นี่ครับอย่างที่ว่าครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกทุกคน โอเค เรียบร้อย อย่าลืมไปต่อยอดกันนะครับ ต่อยอดกัน ต่อยอดขยันขยันกันตามต่อ